วัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะหกโมงแล้วนะคะ ก็คือพระอาทิตย์ก็ยังอยู่บนฟ้าอยู่สูงมากเลย พาแครอทออกมาทำภารกิจนะคะสวนมะม่วงอีกแล้วทุกคน แต่ว่าเริ่มมีลมเย็นๆแล้วล่ะเพียงแต่ว่าแบบกับ อากาศเนาะเขาสะสมความร้อนอยู่นะคะ แต่ว่า เมื่อกี้ยังร้อนหนักอยู่เลยนะ แต่ว่าเขาลดอุณหภูมิเร็วมากเลยนะคะเนี่ย เริ่มมีลมมาเย็นๆนะคะ ทุกคนดูแครอทไม่ไปไหนลูกมา แครอทก็จะไปเรื่อยเปื่อยเลยนะคะ ปกติแล้วก็นอนอยู่บนห้องนะคะ ไม่ยอมลงมาเลย กลางวันคือร้อนมากๆเลยนะคะ ไปลูกปลากลับบ้านเร็ว กลับบ้านเร็วกลับบ้านไปมาร้อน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  ดูพี่แดง พี่แดงน้องหมาจรนะคะ แต่น้องแบบ น้องแบบทนร้อนอยู่ไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้กลางทุ่งอะค่ะทุกคน น้องอึดมากเลยนะคะ ก็มีคนเอาข้าวมาให้เพื่อนเราเองแหละ อ๋อเจ้าแครอทคืออะไร คืออะไรคะ ข้าประจำตัว โอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย อ้าวมอมไม่พอใช่ไหมลูก นี่ครับผมชอบ ผมชอบครับแบบนี้ครับ ผมชอบขี้ดินครับ ไปไปเลยลูก มาเร็วมาเร็ว จะหกโมงแล้วเขายังชั่วหน่อยค่ะทุกคนโอ้ยวันนี้ อากาศร้อนมากๆเลยต้นไม้ก็แย่ น้องหมายิ่งแย่เลยน้องแครอทก็แย่ น้องแครอทนะคะอยู่บ้านเนี่ย ก็ขึ้นห้องแอร์อย่างเดียว มาไม่ไปแล้วลูก อืม มาตรงต่อบรรยากาศนะคะวันนี้ท้องทุ่งนะคะลมกำลังเย็นนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังมีไอของความร้อนอยู่หน่อยๆเนาะ วันนี้ก็ออกมาเกือบหกโมงแล้วนะคะทุกคนดูดูเจ้าแครอท ปลาลูกปลาเร็ว เข้าบ้านกันเถอะ พาแม่พาเข้าบ้านปะ แล้วทางนางจะไปไหนกันเนี่ย ดูต้นไม้ทุกคนเขายังไม่มารดน้ำเลย เอาไปไหนล่ะคุณลูก แครอทก็ไปทั่วเลย ก็มาทักทายทุกคนเท่านี้นะคะยามเย็นนะคะอากาศก็ พอมีลมบ้างนะคะเสียงลมเสียงดังเลยเนาะ แครอทก็วิ่งไปนู่นละ ก็เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ